เผื่อใจไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำดีให้ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำเลย เรื่องทำเธอเสียใจ หากไม่เป็นดังเธอหวังที่ตั้งใจวาดเอาไว้ สุดท้ายคงต้องกลายเป็นผู้ร้ายทำลายเธอ อยากทำเพื่อเธอ อยากเป็นดังคนที่เธอหวัง แต่ว่าใจฉันยังหวั่น หวั่นทำเธอคอยเก้อ กับใจเธอที่ให้ฉันมันมากมายจนล้นเอ่อ ยิ่งมากก็ยิ่งกลัว เผื่อใจเอาไว้ก่อน เธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ ทนรอสักหน่อย ปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ ฉันคนนี้ที่เป็นไป ใช่ไหมที่ต้องการ ให้ความรักเป็นหนังสือ เพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ เผื่อใจเอาไว้ก่อน เธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ เจ็บคงมีที่ให้ฉันและเธอ แต่เพื่อแลกกับคำตอบ ตีกรอบให้เธอได้เจอคนที่ดี เผื่อใจเอาไว้ก่อน เธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ ทนรอสักหน่อย ปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ ฉันคนนี้ที่เป็นไป ใช่ไหมที่ต้องการ ให้ความรักเป็นหนังสือ เพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ ให้ความรักเป็นหนังสือ เพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ